แพตตี้กับการเต้นที่ทำให้หนุ่มๆใจละลาย สุดปัง Lady Gaga featuring กับ BLACKPINK เฮ้ย สวัสดีครับผมชาปี้และนี่คือ Social What นะครับผมและวันนี้นะครับจะมีเรื่องราวอะไรบ้างเตรียมมาติดตามกันเลยนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเมื่อมีคลิปใหม่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้นะครับและไปที่เรื่องราวแรกของเราในวันนี้เลยครับสุดปังครับ Lady Gaga featuring กับ BLACKPINK ครับ ขึ้นแฮชแท็กติดเทรนอันดับหนึ่งนะครับสำหรับแฮชแท็ก GAGAPINK ครับ CNN นะครับรายงานว่า Lady Gaga นะครับได้เปิดเผยรายชื่อเพลงสำหรับอัลบั้มใหม่ของเธอ ซึ่งมีอยู่หนึ่งซิงเกิลนะครับที่ทำเอาเหล่าแฟน K-POP ได้กรี๊ดสนั่น เพราะว่าครับอัลบั้มใหม่นี้มีชื่อว่า Chromatica ครับและมีเพลง Sour Candy ซึ่งเป็นการร่วม featuring กับเกิร์ลกรุ๊ปสุดดังจากเกาหลีครับ BLACKPINK ที่พูดแล้วขนลุกอะ โอ้ยชื่อนี้ช่างมีพลังจริงสำหรับ BLACKPINK และ Lady Gaga นะโอ้ย ซึ่งโด่งดังติดชาร์ตอันดับเพลงฮิตไม่ใช่เพียงที่เกาหลีนะครับแต่ยังรวมถึงสหรัฐและยังดังฮิตไปทั่วโลกด้วยไม่ว่าจะเป็น Kill This Love และดูดูดูนะครับผมสำหรับ 16 เพลงในอัลบั้มใหม่ของ Lady Gaga นะครับมีเพลง Stupid Love ที่ปล่อยออกมาให้ฟังกันไปแล้วนะครับและยังมีเพลง Sine From Above นะครับที่ร่วมงานกับเอลตันจอห์นครับรวมถึงเพลง Rain on Me ที่ประชันกับ Ariana Grande นะครับแต่ที่แฟนๆตื่นเต้นกันมากนะครับหลังจากที่กาก้าทวิตผ่านทวิตเตอร์เป็นเพลงที่เธอได้ร่วมงานกับสาวๆ BLACKPINK ครับอย่างในคอมเมนต์หนึ่งนะครับได้บอกว่า GAGAPINK กำลังมาราชินีแห่งป๊อปและราชินีแห่งเคป๊อปโดยเพลงนี้นะครับไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่สาวๆ BLACKPINK นะครับร่วมงานกับศิลปินฝั่งตะวันตกนะครับเพราะเธอนะครับเคยร่วมงานกับนักร้องสาวอย่างดัวริป้ามาแล้วครับก่อนหน้านี้ในเพลง Kiss and Make Up นะครับซึ่งก็เป็นเพลงฮิตติดชาร์ต Billboard Hot 100 นะครับเมื่อปี 2561 ด้วยครับส่วนอัลบั้ม Chromatica นี้นะครับมีกำหนดปล่อยในวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมาแต่ในเดือนมีนาคมนะครับกาก้าได้บอกว่าจะประกาศเลื่อนปล่อยออกไปก่อนนะครับเรื่องจากการระบาดของโควิด -19 นะครับในตอนนี้นะครับแม้นักร้องสาวคนดังกล่าวนะครับยังไม่ประกาศวันปล่อยอัลบั้มใหม่นี้ออกมาแต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเมื่อถึงเวลานั้นนะครับต้องเป็นผลงานที่ปังอย่างแน่นอน อดใจรอไม่ไหวขนลุกอ่านข่าวที่ขนลุกตื่นเต้นเลยแอร์หนาว <laughs> และไปที่แพตตี้ครับ ทำหนุ่มๆใจละลายออกสเต็ปเซ็กซี่แดน วรเวชถึงกับตาเยิ้มกันเลยทีเดียว แพตตี้อังสุมาลินนะครับสำหรับนักแสดงสาวสุดสวยน่ารักคนนี้นะครับที่ล่าสุดนะครับออกมาแก้เบื่อในช่วงเวลาที่อยู่บ้านด้วยการโชว์ลีลาแดนแบบเซ็กซี่เล็กๆอวดเอวบางๆร่างน้อยในชุดเสื้อเอวลอยนะครับจะเซ็กซี่น่ารักขนาดไหนลองไปชม คันหัวเลยคันหัวไม่รู้เป็นอะไรอันนั้นคันหูเฮ้เป็นยังไงอะไรวะซึ่งคลิปดังกล่าวนะครับมีเพื่อนดาราคนในวงการนะครับเข้ามาคอมเมนต์แซวมากมายรวมถึงหวานใจนะครับหนุ่มแดน วรเวชนะครับที่คงจะถูกใจหนักมากครับเข้ามาคอมเมนต์เป็นอีโมจิรูปตาเป็นประกายดาวและรูปตาโตหน้าแดงครับผม ได้แต่อิจฉา พี่แดน วรเวช เริ่มไปที่เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลกับช่วงข่าวดีๆกันบ้างนะครับผมกับเกม Division 2 ครับเปิดให้ลองเล่นฟรีถึงเลเวล 8 ครับเกมเมอร์คนไหนนะครับอยากลองเล่นเกมใหม่ๆแนวใหม่ๆนะครับก็ลองเข้าไปเล่นกันได้ฟรีๆครับที่ ubisoft.com ครับผมและตอนนี้ครับหยุดเขาไม่อยู่จริงๆครับสำหรับเกม Call of Duty Modern Warfare นะครับตอนนี้ครับเตรียมเปิดให้เล่นโหมด Multiplayer ฟรีตั้งแต่ 24 เมษายนเที่ยงคืนวันที่ 25 ตามเวลาในประเทศไทยนะครับไปจนถึงวันที่ 27 เมษายนโดยจะมีแผนที่ให้เล่นฟรี 5 map ด้วยกันครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็เข้าไปเล่นได้นะครับถ้าคุณมี Call of Duty Warzone ลงไว้อยู่แล้วนะครับก็แค่อัปเดตตัวเกมจะมีโหมดนี้เข้ามาเล่นฟรีๆเลยคนอยากปั๊มเวลปืนนะต้องรีบเข้าไปเล่นโหมดนี้นะครับสำหรับโหมด multiplayer เห็นไหมรู้ด้วยปั๊มเวลปืนเป็นยังไงแต่สำหรับคนที่อยากเล่นเกมสนุกสนุกแบบนี้นะครับ ASUS เปิดตัว TUF Gaming A15 ครับ FA506IU ขุมพลัง AMD Ryzen 7 4800H ครับพร้อมขายแบรนด์แรกในไทยแหมถ้าได้เป็นสปอนเซอร์นะแล้วแบบมาตั้งตรงนี้นะคงจะแบบฟินบอกเลยสำหรับรุ่นนี้ และไปที่ซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับจากแจ๊สสปุกนิปาปิยองกุ๊กกุ๊กครับสำหรับเพลงที่มีชื่อว่าโคเซียว
เสี่ยวไหนเสี่ยวนั่นไหว motherfucker ผ่านกันมาเป็น10 ปีตั้งแต่อายุ 17 ปีมีมึงคนเดียว
และวันนี้แล้วนะครับผมสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Extraction นะครับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เรื่องใหม่ครับ Extraction คนละหำภารกิจเดือดนะครับที่บอกเล่าเรื่องราวของคริสแฮมเวิร์ดนะครับเป็นทหารรับจ้างครับภาพยนตร์นี้นะครับจะฉายทาง Netflix ครับเป็นผลงานกำกับเรื่องแรกของแซมฮาร์เกรฟครับภายใต้ความร่วมมือของบริษัท Abigo Film นะครับและ TGIM Film นะครับอำนวยการสร้างโดย 2 พี่น้องแอนโทนีและโจรุสโซครับคู่กำกับ Avenger เผด็จศึกซึ่งความพิเศษอีกอย่างของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็คือการยกกองถ่ายมาถ่ายทำที่ประเทศไทยด้วย พลาดไม่ได้จริงๆครับเตรียมพบกับภารกิจบูรหามขั้นสุดในภาพยนตร์ Extraction 24 เมษายนทาง Netflix ครับผม
Sometimes I do other things.
และนี่ก็คือช่วงข่าวดีๆนะครับและไปต่อเลยที่ Facebook ซื้อหุ้น Jio Platform ครับของอินเดีย 5.7 พันล้านเหรียญครับดัน WhatsApp ชำระเงินดิจิตอลครับเมื่อวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมาครับ Facebook ได้เปิดเผยผ่านบอกว่าจะลงทุน 5.7 พันล้านเหรียญสหรัฐครับใน Jio Platform ครับของอินเดียซึ่งจะทำให้ Facebook นะครับเป็นผู้ถือหุ้นรายย่อยที่ใหญ่ที่สุดคิดเป็นสัดส่วนผู้ถือหุ้นนะครับประมาณ 9.99% ครับและเป็นการลงทุนในต่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดของ Facebook ครับโอ้โหบอกเลยว่า เขาต้องเห็นบางอย่างนะครับเขาถึงไปลงทุนที่อินเดียถึงมากมายขนาดนั้นนะครับแต่ก็ต้องรอดูนะครับว่าแพลตฟอร์ม WhatsApp นะครับจะชำระเงินผ่านดิจิทัลได้เมื่อไหร่และได้จริงหรือไม่ก็ต้องรอติดตามสำหรับเรื่องราวนี้ครับเป็นสาระเกินไปป่ะเนี่ย <laughs> และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในวันนี้นะครับชอบใจคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจและที่สำคัญนะครับ channel ของเราครับสามารถสมัครสมาชิกได้แล้วนะครับอยากรู้ว่ามีสิทธิพิเศษอะไรแล้วก็ลองกดเข้าไปดูได้นะครับที่ช่องตรงนี้ครับข้างล่างตรงนี้เลยสมัครสมาชิกนะครับและก็ใครที่สมัครสมาชิกก็มาแสดงตัวกันได้นะครับโชว์เข็มกลัดให้ดูหน่อยสิและที่สำคัญครับ ขอให้อยู่บ้านอย่างมีความสุขวันนี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ